สวัสดีครับ โรงเรียนบ้านหนองระกำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนครูเดฟนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับห้องเรียนออนไลน์นะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ 5 นะครับ ครูผู้สอนมีชื่อนายสมรักษ์สิงห์ธรรมชื่อเล่นชื่อครูเดฟนะครับเรามาเรียนกันเลย ก่อนที่เราจะเรียนนะครับ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะ 5เรามารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลย จุดประสงค์การเรียนรู้ถ้านักเรียนเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว นักเรียนจะสามารถเขียนผังงานโปรแกรมเพื่อการตัดสินใจได้นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็น ผังงานนะครับผังงานการเขียน ผังงานนะครับ ไปต่อเลย ผังงานคืออะไร flowchart คืออะไรนะครับเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ผังงานหรือ flowchart กันเลยผังงานก็คือ แผนภาพการแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานของอัลกอริทึม หรือ process เป็นเครื่องมือใช้การ รวบรวมจัดลำดับความคิดเพื่อให้เห็นขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนและ ใช้วางแผนการทำงานขั้นแรกครับสรุปก็คือเป็นการอะไรครับอัลกอริทึมก็คือ ทำงานเป็นแบบลำดับใช่ไหมครับเป็นขั้นเป็นตอน process คือกระบวนการนะครับ ทีนี้ไปต่อเลย ผังงานหรือ flowchart นะครับโดยสัญลักษณ์ flowchart แสดงถึงการทำงานลักษณะต่างๆเชื่อมต่อกันอันนี้คุณครูเคยให้ทำไปแล้วนะครับอาทิตย์ก่อน เราอาจจะพอเข้าใจอยู่เนาะ นักเรียนสังเกตดูที่ ตรงนี้นะครับครูจะ ทบทวน ตรงนี้ จุดเริ่มต้นนะครับกับจุดสิ้นสุดตรงนี้นะครับ เหมือนกันไหมต้องเหมือนกันนะนี้คือ การอะไรครับเชื่อมต่อข้อมูล นะครับ ทีนี้เราไปต่อกันเลย ตัวอย่างการเขียนผังงานนะครับ สมมติว่ากิจวัตรประจำวันในแต่ละวันก่อนมาเรียน คุณครูเคยบอกเราว่า สังเกตดูว่าจุดเริ่มต้น เป็นจุดสัญลักษณ์ใช้เหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นเลยการเริ่มต้นก็คือตื่นนอนใช้เชื่อมสัญลักษณ์ แทนเครื่องหมายลูกศรนะครับ ตื่นนอนต่อไปก็ทำกิจกรรมเก็บที่นอน ต่อไปก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาโรงเรียนแล้วก็จบเสร็จสิ้นภารกิจใน การแต่ละวันก่อนมาโรงเรียนนั่นเอง นะครับเดี๋ยวครูขอลบก่อนเลย อันนี้ก็คือการเขียน บริทึมหรือโฟลชาร์ตนะครับในการเขียนเป็นผังงานของเรานั่นเอง นะ ต่อไป ตัวอย่างการเขียนผังงานนักเรียนมาดูโจทย์ที่เขาให้ก็คือ ทุกวันมาวินจะแต่งตัวไปโรงเรียนตามวันที่มีเรียนถ้าวันไหนที่มีเรียนพละมาวินจะใส่ชุดพละมาโรงเรียนแต่ถ้าวันไหน มาวินไม่มีเรียนพละมาวินจะใส่ชุดนักเรียนมาโรงเรียน เงื่อนไขข้อนี้คือมีเรียนพละหรือไม่ นักเรียนมาดูที่เงื่อนไข ข้อนี้นะครับคือตรงนี้ ถ้าอันนี้ก็คือเงื่อนไขนะครับถ้ามีเรียนพละ มาวินก็จะใส่ชุดพละแล้วก็มาโรงเรียน ใช่ไหมครับถ้าจริง เรียนก็มาวินก็จะใส่ชุดพละนะครับ ถ้าไม่จริงถ้าเท็จ มาวินก็จะใส่ชุดนักเรียน มาโรงเรียนถ้าไม่มีเรียนพละนั่นเอง นะครับอันนี้คุณครูก็เคย ให้ทำความเข้าใจไปแล้วอาทิตย์สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ทีนี้ ไปต่อกันเลย จากสถานการณ์ที่เขากำหนดให้ ปิงปองไปตลาดเพื่อที่จะซื้อมะนาวแต่แม่บอกว่าถ้าไม่มีมะนาวให้ปิงปอง ซื้อมะขามเปียกแทนอันนี้ก็เหมือนสัปดาห์ที่แล้วอันนี้คล้ายๆกับทบทวน กับนักเรียนเป็นตัวเองเลยนะครับ เรียนมาดูเงื่อนไขของเขาก่อนเลย หนึ่งก็คือ เงื่อนไขของสถานการณ์นี้คืออะไร มีมะนาวขายไม่ใช่ไหมครับอันนี้คือเงื่อนไขสองก็คือ หากเงื่อนไขเป็นเท็จปิงปองจะต้องซื้ออะไร จะต้องซื้ออะไรครับมะขามเปียกใช่ไหมอันนี้ก็คือ มีสองเงื่อนไขนี้เอง เรียนมาดูผังงานหรือโฟลชาร์ตทางด้านขวามือตรงนี้เลย นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเริ่มต้นให้นักเรียนไปที่ตลาดก่อนนะครับ แม่บอกว่า เพื่อปิงปองจะซื้อมะนาวแต่แม่บอกว่าถ้าไม่มีมะนาวใช่ไหมครับ ให้ปิงปองซื้ออะไรแทนเอ่ย ซื้อมะขามเปียกใช่ไหมครับไปตลาดปุ๊บเดินไปตลาดเชื่อมโยงไปที่ตลาด ครับทีนี้ถ้ามีมะนาวจริงไหมแม่บอกว่าให้ซื้อมะนาวมาใช่ไหม ถ้ามีมะนาวปุ๊บนักเรียนเดินไปตลาดเสร็จแล้วถ้ามีมะนาวขายก็นักเรียนซื้อมะนาวแล้วก็กลับบ้านเอาไปให้แม่แล้วก็จบได้เลยครับแต่ถ้าอีกเงื่อนไขก็คือถ้าแม่บอกว่าถ้าไม่มีมะนาวให้ปิงปองซื้ออะไรครับมะขามเปียกใช่ไหม ปิงปองเดินไปตลาดปุ๊บ มีมะนาวไหมถ้าไม่มีนะครับ ให้ปิงปองซื้อมะขามเปียกแทนมะนาว แล้วก็กลับบ้านได้เลยนะครับ ก็คือการเขียนผังงาน ที่มีการแสดงเงื่อนไขอยู่สองเงื่อนไขนั่นเองก็คือมีมะนาวกับไม่มีนั่นเอง พอจะเข้าใจเนาะ เพราะว่าที่แล้วคุณครูก็ลองให้ทำมาแล้วนะครับ คุณขอลบแป๊บนึง ทีนี้ไปดู ต่อไปเลย จะมีคำถามนะครับนักเรียนคิดว่าการตรวจสอบเงื่อนไขตามที่โจทย์เขากำหนดมาให้นั้นมีความสำคัญอย่างไรเอ่ยให้นักเรียนคิดนะครับเรียนว่าการตรวจสอบเงื่อนไข เช่น มีมะนาวไหมหรือไม่มี ถ้าไม่มีซื้ออะไรนักเรียนคิดว่าเงื่อนไขนั้นมีความสำคัญอย่างไรนะครับ นักเรียนลองคิดและสามารถนำไปแก้ปัญหาได้ตามที่กำหนดนั่นเอง นะครับ ต่อไปเลย ทีนี้มาดูใบงานที่ 05 นะครับเรื่องน้อยหน่าอยากกินขนมนักเรียนนำใบงานที่ครูได้แจกให้ไปทำที่บ้านให้นำมาขึ้นมาด้วยนะครับ ดูแล้วดูไปพร้อมกับคุณครูเลย ใบงานที่ 5 นะครับน้อยหน่าอยากกินขนมเนาะทีนี้คำชี้แจงของเขาก็คือ จากตารางด้านล่างน้อยหน่าอยู่ที่ช่อง 7B ให้นักเรียนมาดูตาราง ด้านล่างตรงนี้เลย ตารางด้านล่างนะครับนี้เลย เขาบอกว่า น้อยหน่าอยู่ที่ช่อง 7B ใช่ไหมครับ 7B ตรงไหนอันนี้ก็จะเป็นแถว A ช่อง B ช่อง C D E F G ช่อง 7 ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 แล้ว 7A แล้ว 7B ตรงไหนก็ 7 ที่ตรงนี้B ก็อยู่ตรงนี้ก็ต้องอยู่ช่องนี้นั่นเองนะครับ 7B นะครับทีนี้ให้น้อยหน่าเดินตามผังงานที่กำหนดให้เขาบอกว่า นักเรียนดูโจทย์ที่ข้อโจทย์ก่อนครับ จากตารางด้านล่างน้อยหน่าอยู่ที่ช่อง 7B ให้น้อยหน่าเดินตามผังงานที่กำหนดให้ ผังงาน เขาจะมีผังงานให้นักเรียนก็มาดูตรงผังงานก่อนเลย ติดตามไปด้วยเริ่มต้นเขาบอกว่า ให้น้อยหนาเดินขวาก่อน น้อยหนาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเดินขวา ปึ๊บเดินมาทางขวาแล้วใช่ไหมครับถ้าดูเงื่อนไขนะครับตรงนี้ถ้าน้อยหนาอยู่ในช่องสีฟ้าให้เดินขึ้นอันนี้น้อยหนาอยู่ช่องไหนเดินมาปุ๊บตรงนี้ มันไม่มีสีฟ้าสีฟ้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับยังไม่ถึงถ้ายังไม่ถึง ก็ให้น้อยหนากลับมา เดินขวาอีกครั้งเดินขวาอีกครั้งก็เดินอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ ถึงหรือยังทีนี้ถ้ายังไม่ถึงอยู่ ก็ให้น้อยหนากลับมาเดินวนเวียนอยู่แบบนั้นเดินขวาอีก เดินหนึ่งครั้งปุ๊บถึงหรือยังทีนี้ เห็นช่องสีฟ้าไหมครับเขาบอกว่าถ้าอยู่ในช่องสีฟ้าแล้วถ้าเป็นจริงให้น้อยหนาเดินขึ้นถึงช่องสีฟ้าแล้วใช่ไหมครับก็ให้น้อยหนาเดินขึ้นไป เดินขึ้นไปหนึ่งช่อง ใช่ไหม ทีนี้เขาบอกมาดูเงื่อนไขที่สองก็คือถ้าอยู่ในช่องสีเหลืองช่องสีเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เดินซ้าย ถ้าอยู่ในช่องสีเหลืองเดินซ้ายอันนี้เรายังไม่ถึงช่องสีเหลืองเลยเพิ่งช่องสีขาวเอง ถ้าเรายังไม่ถึงช่องสีเหลืองก็ให้เราเดิน ขึ้นไปอีก หนึ่งครั้ง ปึ๊บ ยังไม่เจอช่องสีเหลืองอยู่อีก ก็ให้นักเรียน เดินขึ้นไปอีกหนึ่งครั้ง ปึ๊บเจอหรือยังช่องสีเหลืองเจอหรือยังครับ เจอแล้วเขาบอกว่ามาดูเงื่อนไข ถ้าอยู่ในช่องสีเหลืองแล้วให้นักเรียนเดินซ้าย เดินซ้ายมีปึ๊บก็จะเจอสีอะไรครับสีฟ้าใช่ไหม เดินซ้ายปึ๊บแล้วก็เดินซ้ายต่ออีกปึ๊บ ก็จะมาถึงตรงนี้เลยครูเปลี่ยนสีก่อนเปลี่ยนสีให้เอาสีไหนดีนะ สีเขียวเนาะ สุดท้ายแล้วเงื่อนไขสุดท้ายก็ จบอยู่ตรงนี้นะครับตรงอะไรรูปอะไรแตงโมใช่ไหม จบเงื่อนไขตามผังงานที่เขาให้นักเรียนเดินตามผังงานตรงนี้มาเลย ทีนี้ พอจบเสร็จปุ๊บทีนี้ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบก่อนครับ ขอเดิน จบปุ๊บแล้ว เพื่อที่มันจะไม่ไปหน้าต่อไปสิ่งที่คุณครูได้ขีดเขียนไปครับ ถ้าไม่ลบก็จะไปติดที่หน้าต่อไป ดูต่อไปเลย ทีนี้มาดูใบงานที่5สิ่งที่น้อยหนาได้กินคืออะไรครับเมื่อกี้ จนจากผังงานแล้วเราเดินจนสุดผังงานแล้วน้อยหนาไปหยุดที่จุดไหน ซึ่งครูวงกลมให้เป็นสีเขียวไว้เป็นรูปอะไรครับ แตงโมหรือเปล่าแตงโมใช่ไหม ให้นักเรียนลองกลับไปดูนะครับ2แล้วก็เอามาตอบ ตรงข้อที่1ว่าสิ่งที่น้อยหนาได้กินคืออะไร ข้อที่2ทีนี้ถ้าน้อยหนาอยากกินเค้กไปดูช่องที่เค้กอยู่นะครับจะต้องปรับผังงานการเดินอย่างไร ให้เรียนกลับไปดูช่องเค้ก ทีนี้ ช่องเค้ก จากตรงช่องที่เราทำเมื่อกี้เป็นช่องไหนช่องแตงโมใช่ไหมแต่ถ้าเค้กอยู่ตรงไหนครับ เค้กอยู่ตรงนี้ เค้กจะเป็นตรงนี้นะครับรูปเค้ก เค้กจะอยู่ตรงนี้ ทีนี้เขาบอกว่า แป๊บนึงนะ เขาบอกว่าถ้าน้อยหน่าอยากกินเค้ก 2E ตรงช่องที่ 2E จะต้องปรับผังงานการเรียนอย่างไร ให้นักเรียนลองคิด ในกระบวนการคิดนะครับว่าที่เราจะเดินไปยังไงผังงานต้องไปยังไง ให้มันไปถึงตรงช่องเค้กนี้ได้ที่เราเดินไปตรงที่ช่องแตงโมใช่ไหมครับ ทำยังไงมันถึงจะเดินไปตรงช่องเค้กของเรานั่นเอง นักเรียนออกแบบผังงานได้เลยนะครับ ทีนี้ ข้อที่3หากต้องการเขียนผังงานเพื่อให้น้อยหน่าได้กินไอศกรีม 2A นักเรียนจะแก้ ผังงานอย่างไร นักเรียนกลับไปดูที่ หลังจากที่ ข้อที่2ให้ไปหาเค้กแล้ว ทีนี้ไอศกรีมอยู่ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าอยากกินไอศกรีมต้องเขียนผังงานยังไง ให้นักเรียนออกแบบผังงานมาอีกเลยผังงานก็คือแบบตรงนี้เลยนะครับ ให้นักเรียนเขียนผังงานแบบนี้มาเลย จนให้ น้อยหนาเดินไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บจนถึง กินไอศกรีมได้นะครับ เป็นต้นนะ คุณครูขอไปต่อนะครับ แล้วให้นักเรียน เขียนผังงานออกมาเลยนะครับแล้วก็ ตรงช่องหรือกระดาษเปล่าของนักเรียนก็ได้แล้วก็แนบกับ ใบงานแล้วก็ค่อยนำมาส่งครูนะครับผังงานก็จะแยกเป็นอีก ในข้อที่3เนาะเอาไว้ในข้อที่3นะครับผังงานที่นักเรียนเขียนมานะครับ ทีนี้นักเรียนไปลงมือทำเนาะทีนี้ครูขอไปต่อเลยนะครับ ทีนี้คำถามหลังจากการทำกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นคำถามข้อที่ 1 จากข้อที่ 3 นักเรียนเขียนผังงานเพื่อให้น้อยหน่าได้กินไอศกรีมเหมือนผังงานของเพื่อนหรือไม่ ถ้าไม่เหมือนมีแบบอื่นอีกหรือไม่อย่างไร ให้อธิบายเส้นทางที่น้อยหน่าเดินไป นักเรียนก็ คิดว่าทางเพื่อนอาจจะเขียนอีกแบบนึงเราก็อาจจะเขียนไม่เหมือนเพื่อน แล้วให้นักเรียน ออกแบบผังงานหรือเส้นทางอื่นที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ว่าจะต้องน้อยหน่าต้องเดินไปยังไงเพื่อที่จะได้กินไอศกรีมนั้นได้ ครับ สำหรับจากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่า การเขียนผังงานจะช่วยแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานการแก้ปัญหาได้นะครับ ในข้อที่3ครับที่คุณครูบอกไปแล้ว สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาสามารถทำได้โดยการเขียนรหัสจำลองหรือการเขียนเป็นผังงานได้นั่นเองนะครับ หรือ ผังงานใช้ออกแบบ หรือวางแผนขั้นตอนการทำงานช่วยให้เข้าใจขั้นตอนและมองเห็นภาพการทำงาน ที่ชัดเจนขึ้นและสามารถตรวจสอบข้อผิดพลาดในการทำงาน ที่ชัดเจนขึ้นได้นะครับผม สำหรับเรามาสรุปบทเรียนใน วันนี้กันเลย สรุปนะครับการเขียนผังงานจะช่วยแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานหรือขั้นตอนการแก้ปัญหาได้นั่นเอง สำหรับบทเรียนครั้งต่อไปนะครับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ6นะครับสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมก็คือใบงานที่06เหตุผลเชิงตรรกะใบงานที่07แบบฝึกหัด เรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดของครูได้เลยนะครับที่ตรงนี้เลย www.dlt.ac.th ได้เลยนะครับแต่ถ้านักเรียนไม่ดาวน์โหลดเดี๋ยวคุณครูจะมีใบงานให้นักเรียนเหมือนเดิมไปทำที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ คุณครูก็มีเรื่องที่จะมาสอนนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ